ช่องมันอยากไปเป็นผีเลี้ยงแล้วจะแบบเด็กเป็นลอยแล้วบัดนี้ร้านเหมือนมีแต่นี่นี่
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขทุกคนพี่น้องพ่อก็ส่งมาน้องเด่น บุเงินเจหน้าแดง ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยหลังจากมาจากงานแต่งเนาะก็ พาสะจอยมาบุก
ไว้มีเหมือนเจ้าว่าบ่ฮ้อน
เขาบอกเพิ่นแล้วว่าเขามีงานเหมือนว่าไปงานแต่งมาจะสิมามันเพิ่น ใส่สินก็ใส่ส่งขึ้นมาคืนนะโอ้ย
ว้าวว้าวว้าวกี่ตัวบุกเขามา
กำลังสิมกอัน ข้าวหมมมกพี่น้องเอ้ย
มือล้วน
ดีมือล้วน
ๆมีมือก็เห็นแล้วแท้น่ะ
ไปสิเฮ็ดสังฆทานนำ
มันสิได้อีเทียน่ะ
ผัวเพิ่นมื้ออื่นเนาะ
ดี
จักโลเฮ้ยเกี้ยง ข้าวนมมกมึงน่ะ เฮ็ดจักโลข้าวเปียกกับแป้งน่ะ
บ่ได้ไปทำเป็นโลนะเป็นขู่
เป็นคู่บ่
ขู่ไปนี่แต่ขู่
คู่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ขู่หนึ่งก็ไปได้เถอะ
อืม
ยุบมาไหมมา เบิ่งขากแล้วห้องทำงานแนวโพด
ตรงนี้ไส้นะครับ
บ่ เบิ่ง
ใส่มะพร้าว
ให้น้องเขาลองขอซิมมึงก่อนเนาะหน่อยหนึ่ง มีการขอซิมก่อนเด้อ
ต้องใส่จนมืดพู้นแหละแนวน่ะนะเอามาจนเบิดเลย
อืมหวานแห้งเลย
หวานตายบ่เลือกจนขม
ขยะจะเบิด
หวานนี่ขม
<laughs> มะพร้าวถูกบ่
มะพร้าวถือ
น้ำตาลแพงมะพร้าวถูก จอยมึงห่อเป็นอยู่เฮ้ย
ตอนนั้นงานเพื่อนนั้น
อันนี้ก็แม่ของแม่ของเจหน้าแดงเฮา
หิวบ่ได้ได ฮักเจ้าน่ะ
แมลงก็สิมีอันห่อนแอวนำเนาะ ตู้นอกๆๆๆอีจอยมันให้กระทามว่าแมลงมีหยังห่อนว่าซั่น
เอาลูกจอยมาเอ้ยมันคือบ่มา
ได้ลูกเคยแล้วมึงน่ะเฮ้ย
ลูกเคยลูก
ฮะ
มันกลัวละติ
ลูกสาวน่ะไปอยู่น้ำลูกเคยบอก
เอออยู่นำกันเบิดแล้วเข้ากับมาหันมานี่
โบยมึงได้ลูกเคยแล้วเตียน่ะ
แต่ปีกายนี่
เออได้แล้ว
อ้าโทษพี่น้องเอ้ย
ยังว่าคนไหลเลียก็เขาอะไรลูกเคยแล้วก็ยังว่า
โอ้ รุ่นไล่เลี่ยกันจนได้ลูกเคยสส่วนเฮายังเป็นเปี้ยอยู่ลูกเฮา โอ้ยแซ่บใสเด้อใหญ่
เอามาน่ะ
แซ่บใสมันนี่ <laughs> เกี่ยวจะเปิด
แค่ใส่ บ่ได้ใส่ดอกที่เสียแต่ซิมอยู่ในบ้านนี่
อืม
พอดี
น้ำตาลจักลงไปในหมี่จักโลเลย
แล้วเฮาว่าอย่าใส่นะ
ป้าเหนื่อยเลยวัน
มันบัดเทื่ออะไรนะน้ำตาลมันก็เป็นน้ำ
ฮะ
ห่อขนมมกหรือว่าขนมเทียนนั่นเองพี่น้องจ๋า
เอามา
ครู่หนึ่งว่าซั่น เจ้ามึงมกเป็นอยู่เฮ้ย มึงมกเป็นอยู่
ถ้าจะเป็นมือห่อนะคะจะเป็นมือปั่น
อืม
บ่เป็นดอก
น้ำที่แม่ใหญ่เมือนเฮา
น้ำมัน
อะไร
น้องอันนี้น้องเจหน้าแดงพี่น้องเอ้ย
ปั่นพ่อก็ใส่พ่อมันเรียนกิ้งมึงมากองเห็นยังโมเห็น
หมู่รุ่นเดียวกันจนเขาเลยได้ลูกเคยเจ้าแล้วยังเป็นเปี้ยอยู่ โหดโพ
เอานี่
ไม่อะปุ้งมา
นะ
ได้ลูกเคยบ้านไหนเฮ้ยมึงน่ะ
น้ำมัน
บรรณาคำนักพวกนี่
นะพวกนะคำเฮานี้
เอ้ลูก
ลูกตามือ
ลูกของมือผู้ขายตลาดแล้วนั่งอยู่นี่นั่น
อ๋อได้เทิงแล้วบ่เฮ้ย
เออ
เละ
แต่ปีแล้วสองปีแต่เออ
ตั้งแต่บนนี้ไปแล้วคือบ่ยัก
เอาจองมา
เดือนพุธนี่แหละ
แม่ปุ้งแม่ปุ้งคือว่าเห็นบ่าวว่าบ่าวไข่ดำหน้ามา
บ่ได้ดำน้ำเขาใด
อืม
เขาให้หยุดแล้ว
อ๋อมันสิออกก่อนแล้ว
เอาแค่
อึ่งอึ่งมันสิแตกแล้วไข่มันยังมาเฮ้ยจอย
เอาเป็นไข่อื่น
โอ้ยฮ้อนเด้
โอ้ยปั่นคนเดียวท่านดอก
มันแล้วนี่เบิ่งแน่นี่
แล้วพวกบ่
ว่าอย่าเห็ดก้อนใหญ่หลาย
แล้ว
เท้าเท้าเจ้าเฮ็ดก้อนใหญ่แล้ววันที่สิบเจ็ดเจ้าไปเบิ่งบ่าวเบลใด
มื้ออื่นนี่เฮ้ย
เละบ่
มื้อสิบเจ็ด
มันเลยใส่
น้าน้องพือว่ะ
แบ่งมาซื้อ
เอาหลดกำหนดบ่ได้ว่ามือใดประกาศ
โอ้ยเขา แล้วเขาว่าวันที่ที่แรกนะว่า
คู่มือ
มื้อนี้แล้วเขาเลื่อนอีก
ผ่านแพทย์ได้มาห่อ
พระยังเคลียร์กันกับ
เขาเจ้าว่าพระมามามาก็แม่นเขาเจ้าเอาวันที่สิบเจ็ดน่ะ
อืม
เว้าแล้วเจ๊น้ำเว้าแล้ว
เพราะว่ามันเลื่อน
บ่ เลื่อนหลายเทื่อแล้ว
อันเขาบ่ให้เอาพระมาในเด้ขาดยังบ่ได้เด้
พระอยู่พระคอ
อ๋อผาอยู่ผาคอง
อยู่ประเทศนอกแล้วเขา
บ่มีบ่มีหวดมาใส่แล้วบ่เฮ้ยวางสวดตึบๆเนาะ
เอามาบ่ได้อยู่อุบลนี่เราเอามาบ่ได้
นิบไว้ตี้เจ้ากะ
ซึ่ง
นิบไว้
ใส่แล้วเจ๊หน้าแดงบ่ซั่นน่ะวะ
ท่าน้อยของแม่หมอบัด
ยังเมื่อพัดลมนะ
เอามาเมื่อพัดลมอ๋อ
เหาะแห้ง
เมื่อพัดลมพี่น้องเอ้ย
พระเขาเจ้ามาแต่เมืองนอก ซึ่งอยู่นอกบ่ ซึ่งนั่น
บุกเงินเพิ่นครั้งแรกบ่เคยก็มันยังเคยมีแต่ขี่รถผ่านนะเฮากันเนาะ
แดงนะเจนนะดำเจนนะแดงนะ
แดงๆเพิ่นมาพัดลมเพิ่น
หนาดำดิ
ซึ่งบ่มีติแม่
ไปนะตา
บอกให้เราหาตู้น้ำห้อนน้ำเย็น
นี่
ฮะ
ขึ้นมานำ
นี่เขาเอามาเลยอยู่เนาะแต่เขาละมันอย่าง
ซึ่งอยู่เนาะ
เฮ้ยใจไปเบิ่งซึ่งเด้อเฮ้ยไป
ซึ่งเจ๊จ่อยซึ่ง
เวลา ซึ้งซึ้ง
ไม่ง่ายเราเคย
บ่แม่นไปเลยสิไปยืนซึ้งอยู่เด้อบ่แม่นได้ ซึ่งหนึ่งขนมมกนั่น
อย่าว่าเราไปแล้วมันยืนซื้อ
บ่ได้ให้มึง
เออ
อยู่
ไปซื้ออยู่แล้วบ่
บ่ <laughs> บ่ได้แล้วนั่นต้องบอกนั่นดีๆว่าซึ่งหนึ่งขนมมก ไปไปซึ่งละโลละเลบ่ได้
ว่าเทเล่าเขาเด้อเอิ้นซึ้งที่จริงมันไม่ได้ซื้อซึ้งหรอกมันซื้อซึ้ง
ซึ้งซึ้งว่ะ
ซึ้ง บ้านเขาเอิ้นซึ้งไปเลยเห็ดจะลือบ่ บ่ได้ง่ายดอก ไอ้ไงเมื่อไปจากห่อ
ใช่ได้เหนื่อย
เต้น
บ่เห็นเพิ่นฮ้อนเด้
เอาปั้นเกียงมาปั้นให้ปุ้งใจ
ขนมหมกขนมเทียน
ไปล้างมือก่อน
อันนี้บ่เฮ้ยซึ้งนะ
ซึ่งใหญ่กว่านี้
นี่เด็กกับ
โอ้ยเจ้าก็ลากมาเจ้าก็เสีย
ก็มันมีสาม
เจ็บรั่วรั่วแล้วนะ
เบิ่งหน่อยเอ้ย
ไปไป
บ่อยากไปดอกเอาติ๊บเขาไว้
อย่าห่อโอ้ยปั้นซะก่อนเนี่ย
แม่แม่เอามา
แม่จ่อย
บ่ได้
บ่ได้บอกมาบอก
เออมา เออแม่น้องเทนส่วนมาเอง
การเจนะแดง
เค้ก
เด้อลอยเด้อใกล้หน้าใกล้ตาเด้อ
แม่น้องเทนส่วนมาเองค่ะ สาวจอยบ่ต้องบอกคันมีงานมีการนางว่ะอืม
อันนี้ยินเช็คตู้เห็นผักมาเถอะ
ไอ้บังคับกูถือมา
กูสิกูสิบอกเจนะแดงไปเอาตู้ให้
พลาดพลาดได้แล้วบ่
กูนี่ผู้เฒ่าพ่อให้นั่งแน่นอนสูง
ไปนั่ง
กูลงมือเด้
ไปนะเด้
เอาพี่ไป
มาแต่เช้า
ไปไป
อืมไม่อยากไม่อยากเหมือนเมื่อยเด้อว่าซั่น
ไปไปยัง สิไปทางใด
พ่อได้ผู้เดียวใส่ใส่
เออเฮ้
หานะว่าหานะว่าขาดทีมประเมินผู้นึงเด้อนี่พี่นาง
ฮะ
เมียไอ้นกน่ะเด้
ไปนะกูแหละ
เออ
ร้อยหันร้อยนี่อยู่ดอกกันนั้น
ขาดใด ยังครบทีมอยู่
โอ้ จะมันมักลอยเนาะ
อะไรเกาะ
เออ
ทำไมทำแบบนี้ สอ
มาใส่มันน่ะ
กูมาห่อเพื่อนกูเห็นแบบนี้
ไปเอา
สองแม่กูไปม่านไหม
ขนาดนั้นมาให้แม่ไป
ปลาสมุกมาห่ออยู่เพื่อนเขาอีกในมันยัง
สิแล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวเองซิบ่ซิบ่เป็น
แล้วจะซึ้งเนาะสามสี่ซึ้ง
แต่ว่าเขา ใครว่าเขา
เอา
น้องแคทเลี้ยงลูกประว่า
กูก็จะเงินข้าวจะกระผัดจนว่า
สาวปีที่แล้วแล้วเจ๊
นั่นแหละยังว่าเบิ่งแต่อัลบั้มมันหนนะ
อ้าหุ่นเพิ่นดีเด้อสมัยก่อนเจ๊ฮะ
ตัวใดวะ
ฮะเบิ่งขากดูฮะ
ตัวนี้วะ
ว้าย ลงหูปเจ้าของละแคทมึงมาสอนละเบิ่งนะแคท
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นลงเพิ่นแล้ว
ลงจะคล้องเลยนะพี่น้องเอ้ยจักตัวใด
เอาอย่างไร
เบิ่งฮะโอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ตะกี้เพิ่นหุ่นดีเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นให้เบิ่ง
เก้ยเก้ยเก้ย
อันนี้บ่
ซี่เข้ามาเลยลูกขอกระล้านขอกระอยากเบิ่งเก้ยเก้ย
อันนี้เฮาเสือลายนี่ไว้ก่อน
อย่าเบิ้ลอย่าเปิดเพลงดังนะลูก
เอ้ยเอ้ย นี่รูป นี่เจ้านะเจ้
นี่เบ้า
โอ้นั่นแหละ
เสือสีชมพูนะ
อันนี้คอยอันนี้คอยพี่น้อง
เจ๊แหลบเจ๊หน้าแดงบ่อนเสือสีชมพู
แมน
เออไม่อะไรนี่นะ
ปื้ย
คันคือตะกี้สิได้ผัวอีกอยู่คันคือคู่มือนี่คือสิบ่ได้
อ้าย เอา
เฮ้ย ก็คือมือสิบ่ได้แล้วเนาะ
เออ
ป้าสรุปแล้วจากเบิ่งหูเพิ่นเนาะ
ตอนนี้อยู่โรงงานเย็บผ้า
บ่บ่คันคือคู่มือนี่บ่ได้ดอกผัวคันคือตะกี้สิได้อีก
เออ หุ่นตะกี้ประมาณห้าสิบปลายเนาะเจ้
เออ
เห็นยังเขาใส่เสื้อแดงทางเขานะ รีวิวหูเปิดแต่สมมุติเห็นเห็นงานโรงงานพี่น้องเบิ่ง
งานกัน
เห็นบ่
ยัง
เสื้อแดงที่เขาอยู่ทางเขาประตูหั่นเด้ เว้
เห็นเนอะ
ย นี่ใส่เพิ่นตัวนี้
ร้านก็จะกิน
นี่ ไม่ใช่แหละสีชมพูจ้า แม่น้องเทนเสื้อสีน้ำเงินอันนี้ <laughs> หมู่อยู่โรงงานเดียวกันสะเกต สมัยก่อนไปใต้จากตลกเลยพี่น้องไอ้หูสมัยตั้งแต่อายุสิบหก
กินหมองนี้
นี่ก็แม่น้องเทนสีชมพูนี่
กินข้าวบ่เอ้ย
เดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่เจแหล่เฮา
ตำ
สี่คนจะเฮาเออผู้หุ่นเธอนะ
แล้วบ่แล้วยังแซ่บ
พอได้ผัวสามคนอยู่ดอก
โอ้ยบางแน่แม่ใหญ่เอ้ยลานน่ะไป
อันนี้เฮา น้องเจแหล่อันนี้เฮ้ย
มามา
เอาเปิดเบิ่งหูเจ้าของค่ะ
เบิ่งเบิ่งไม่เบิ่งก่อน
<laughs> รีวิวเพิ่น
ไปก่อน
<laughs>
กินข้าวกินข้าวบัดนี้
กินกินเอากินแล้วเด้
ทำกันนะพี่น้อง
มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ห่อกระต้มขนมก็เรียบร้อยแล้วมารีวิวหูเปิ่นแต่สมัยเป็นเป็นสาวเป็นบ่เจ้แล้วน่ะ
เป็นแม่
และเป็นใหม่ๆอยู่เนาะลูกยังน้อยอยู่ ลูกก็แม่ใหญ่เลี้ยงอยู่บ้านเนาะเฮาลงเทพนะ
กำลังได้
น้องน้องออนน่ะได้จักปีจักขวบ
ได้หา มาโหยได้สาม
อืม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 
แกได้กินเนาะ
แม่ใหญ่แลงามเด้อจ้าสมัยก่อนค่ะ
ท้องกินน่ะท้องแหกตาย
อลีน่ะเสื้อชมพูค่ะ
มาเฮ้ยกินข้าว
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
วันนี้นะ
จ้า กินแล้วเด้เฮากินแล้วเรื่องไหนนี่ก็เป็นท้องปลานะดูเจเฮาตะกี้นะอย่าคือทอมได้
ต้นนี้ใครค่ะ
เอ้าหมูเฮาหั่นน่ะไม่ใส่
โอ้ยนับ
น้อยหั่นน่ะเออเจเล่บ่ได้น่ะป้าโธ่เจ้าของยังจื้อเจ้าของบ่ได้โอ้ย
บัดจะบัดอันตอนนี้กับตะกี้นะเฮ้ยติ๊ก
อ่าหุ่นเพิ่น
หุ่น
บ่นี่สีชมพูนี่งามเจ้นี่
ตัวสีชมพู
นี่บ่ฮะให้เพิ่นเบิ่งดูของเพิ่นน่ะ แป๊บนึงเด้อพี่น้อง ที่เขาถ่ายหลายๆคนเนี่ยเพิ่นโอเคได้หุ่นเพิ่นน่ะเจเล่สมัยก่อนน่ะอันนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่น่ะนี่ สะสมทรงผมแม่น้องเทนตีเจ้าคือมาคักแต่ว่า
ไปยังไง ไปยัง
ไปเลย โม่บุญมาเมื่อยนี่
รู้มายังดีมั้ย บ่
นี่น้องเฮาเสื้อสีแดง ก็ยังหัว
อ๋อยาดูก็มีต้นนี้น่ะ
คือบ่เอาไปบ่ได้ได้น่ะได้
เด้ เจแหล่เพิ่นโอ้หุ่น แม่น้องเทน ตอนนั้นอยู่สิบหกอุ้ยตอนนี้เท่าไหร่สามหก สามปีที่แล้วเนาะ พอเจแหล่จึงจำเจ้าของบ่ได้เลยเว้ย
เก้าปีที่แล้วได้
แม่นแล้วเอ้าตอนเฮาลงไปกับสิบหกเลยเจ
เป็นตาอายนะว่าเบิ่งหูกับเบิ่ง
ตัวจริงอะนะ เบิ่งเฮาเบิ่งเบิ่ง
แม่ของกินอะไรแม่ให้พ่อแม่เนี่ย
เรื่องหยัง
มีของกินสิพ่อบอกอ่ะ
บ่ทันได้เฮ็ดย่างกิน
นี่หูใครอีแม่พี่น้อง
เอาคือว่าคือว่าผู้ใหญ่ฮะก็ออกเมื่อหัน
ไอ้เย้ย
แล้วแล้วจังจะไปส่งให้เรา ไอ้เฮือนก็ว่า
เบิ่งไงลูกลูก
อันนั้นเด้คนมัวเลยลูกอ่ะ
เนี่ยเจ๊จับขึ้นให้เฮาดูเฮาสิเฮ็ดหน้าปกให้เจ้า ไปก่อนหุ่น <laughs> กับสมัยมือนี่พี่น้องเอ้ย
จะได้บัดนี้คือไม้กับมือ
เอ้ย
คนละหุ่นเลย
แม่น จะจำเจ้าของบ่ได้
จะมาตัวใดบ่ติ
ตอนไปเป็นใหม่ๆใหม่บนหุ่นดีที่เจ้าลงกรุงเทพเนาะลงอยู่โรงงานเย็บผ้าใช่ไหมเนาะ
หุ่นหุ่นบ่นั่นบ่ คือกูมือนะ
ตอนนี้มาดูเพิ่นอยู่กลางเจนะหุ่นเพิ่นน่ะนะกางเกงยีนนะเนาะ <laughs> อี
ไผบอกว่า
เจเจจะจำเจ้าของบ่ได้ นั่น
เด้อยู่ตัวนี้
เฮ้ยต้นนี้ก็งามนะจินู่นน่ะ พี่น้องหุ่นเพิ่นใส่กระโปรงเด้อสมัยก่อน <laughs> อิ
ได้รุ่นนะจ๊ะ
เจ้า
นั่นแหละปิ้งป้าน่ะยังบ่สุกบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
อัน มาแล้วสิไปเอาน้ำ
อยากเอาก็เอาโลดแล้วเอาไว้เฮ้ย
เอาไว้ไป
ตัวเฮายืนอยู่ในเสือยีนเลย
กำลังกินข้าวอยู่พี่น้องจ้า หมอเนี่ยก็สิได้ลาเลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยู่ดีแม่งเบิดสุขทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีเพิ่นก็ขอรูปพี่น้องรีวิวแล้วบ่ขอรูปไปนำอีกแล้วเอาไป
ถุงยีนน่ะเลย
มาไว้
<laughs> อิ